เริ่มเกมกันเลยจ้า อ่า เมษาต้องไปกลางนะจ๊ะ อันนี้เราก็มีทีมเราก็มีเมดสองตัวนะจ๊ะ ก็มีเรากับคิกซี่ เออ ซิปคิกซี่เขาจะเล่น support นะจ๊ะ อ่าเจอกาลีจ้า สวัสดีจ้าสาวน้อย กาลี อ่า โดนไปหนึ่งดอกนะคะ อ่า โดนดอกที่สองยังไม่กลับสู้ เธอสู้ สู้จนตัวตุยจ้า เออ น่าสงสารนางมาก เราก็ไปช่วยเดนมนกันหน่อยนะจ๊ะ อ่า ตีคีป้าอยู่ก็แย่งไปเลยจ้า อ่า คุณแกงมาช่วยหน่อยค่ะ โอ๊ย ฟ้ามันมา โอ๊ย เหลือหน่อยเดียวเสียดาย วุ่นวายเพราะฟาร์ม อ๋อ ยังไม่กลับจะยังไม่กลับ ยังไม่กลับ โอ้ย เกือบโดนนะคะ แก๊กเรา ฟาร์มมาจ้า ฟาร์มก็โดนไปจ้า อ๋อ โดนพายุออย โอ้ย ตุยไปเลยจ้า เคลียร์คลิปวนเสร็จแล้วก็กลับมาเลนกลางของเรานะจ๊ะ ไปหาแม่กาลีเราหน่อย แล้วก็เคลียร์คีบ แล้วก็ไปช่วยเลนล่างกันหน่อย โอ๊ย เดินซุ่มซ่ามป้อมยิง โอ๊ย โอ๊ย ปลาหมึก โอ๊ย ปลาหมึก โอ๊ย อย่าทำฉัน อ๋อ หนีไปแล้วนะจ๊ะ อ๋อ แม่กาลีบาเวป่า แล้วก็ เออ ปลาลาดเข่านะ <laughs> เออ ขอโทษด้วยนะคะ ลูกทีม โอ้เนี่ยฉีดไม่ตายอ่ะ เหลืออีกต่อยเดียวเองอ่ะ โอ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่ไหม อ๋อ ไม่อยู่ ลุยกันต่อจ้า ไปกับเลนกลางของเรานะจ๊ะ มาตามมานกน้อย ให้ชื่ออะไรเดีย นกขุนทองเหรอ ดักค่ะ อ๋อ ฉีดไปเลยสิจ๊ะ ไม่ตาย โอ้ นึกว่าจะตายนะจ๊ะโห เนี่ยวาร์ปกลับสู่โอ้ โอ้ดีอะ ยิงลูกกระสุนเฉียง ยังไม่กลับเราก็จัดการตุยไปจ้า นาคอเธอจะเอาฉันหรอ อ่าแย่งบูนาคอสหน่อยไหม เออเราก็จะบอกว่าคลิปนี้ที่แบบว่าเห็นทีมศัตรูเพราะว่า เราอัดตอนเล่นเสร็จนะมันก็เลยจะเห็นทีมฝั่งตรงข้าม ไม่ได้ใช้โปรโกนะไม่เคยใช้ใช้ไม่เป็นด้วย เออ อัดตอน อัดตอนอัดคลิปตอนหลังอะหลังอะไรอะหลังเล่นเสร็จ เขาอัดกันอย่างนี้เปล่าไม่รู้อะฉันก็บันทึกหน้าจอของฉันอย่างเงี้ย ใครมีแอปดีๆแนะนำบอกด้วยนะ <coughs> อ่ะเรามาต่อกันต่ออ่าช่วยช่วยช่วยฟาร์มเอา มังกรหน่อย โอ้ยมันมาโอ้ ช่วยด้วยจ้าโอ้ ฟาร์มโอ้ ฉันช่วยฟาร์มไม่ได้อ่ะโอ้ฟาร์มได้มังกรนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราต้องไปช่วยฟาร์มเพราะฟาร์มโดนลุมระกำ เออ โดนฉีบไปเข้าไปอ่า โอ้ สาเทวว่า ตุยไปเลยสิจ้า triple kill จ้า ไม่มีใครมาใช่ไหม งั้นเคลียร์เลยไปก่อน อ่าไปช่วยพี่แก๊กเราเลยจ้าจ้า โอ้พี่แก๊กเราเลือดสองตัวเลยจ้ะโอ้ตายไปละโอ้ตาย หิวนะคะหิวมากินเดปอล โอ้ ฉันจะฉีดน้ำทำไมเนี่ยมันก็ตายโอ้ เอาจ้า เคลียร์คลิปจ้ะไหนๆก็ไม่มีใครอยู่เลนนี้ เคลียร์ไป <coughs> โอ้ปลาหมึกมาอีกแล้วนะจ๊ะปลาหมึกมาให้ย่านะจ๊ะ ตุยไปเลยสิจ้า ทีมเล่นเราเล่นดีอยู่เด้อ ว่าไปนี่เราก็ช่วยคิกซี่นะจ๊ะอ๋อคิกซี่กลับบ้านไปจ้า เหลือน้อยเดียวอ่ะโอ้ไม่ตามละ ขี้เกียจวิ่งนะจ๊ะเราไม่ควรวิ่งหาใคร เทลตีป้อมได้แล้วจ้า <coughs> ดักนะจ๊ะดัก ดูซิว่าจะมีใครผ่านมาไหม ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ ฮ่าแกดึงได้อย่างนี้แล้วก็ เสร็จเราสิจ้า โอ้ฉีกไกลไปหน่อย อ๋อ มากันแล้ว มารุมแล้ว มานาก็หมด ถอยกันไหมถอย <coughs> ถอยกันนะคะ มานาหมดค่ะ เห็นเพื่อนบวกแล้วก็อยากจะบวกมาก แต่มานาไม่มีนะจ๊ะ แล้วก็เอาป้อมก่อนเลยจ้า เอาป้อมนี้ก่อน โอ้ยขอโทษทีนะจ๊ะ ช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ยเราช่วยไม่ไหวว่ามานาเราก็หมดอะกลับบ้านก็ไม่กลับนะ ประหลาดมาก เออ ใช้ที่จะกลับบ้านไป นะว่าตัวเองนะจ๊ะ เออมีคนมีคนประเภทนี้ไหมว่าตัวเองเนี่ย โอ้ยช่วย โอ้ยไม่บวก โอ้ยหนีหนีกันนะ พ้นไปนี่ไม่ทันเลยเพื่อนเลยนะจ๊ะ โดนฉีบด้วย ก็อยากได้บาปูนะจ๊ะ อ่ะเห็นคิกซี่ไม่มีก็ คิกซี่ก็ได้ไปนะจ๊ะบาปู แล้วก็เลยเออกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็โอ้โหเติมมานาเสร็จก็เดินกลับไปจ้า ไปเคลียร์คลิปเลนบนนะจ๊ะ <coughs> โอ้ย เคลียร์เคลียร์ไปนะจ๊ะ ให้คลิปมันดันป้อมไป แล้วก็ลองดักดูว่าจะมีใครมาหรือเปล่า เออ ไม่มีใครมาก็ อ้าว บวกกันอยู่ตรงนี้ อ่า คิวไปจ้า Legendary แล้วก็ช่วยพี่บักเอาไอ้นี่นะจ๊ะ บากออะไรนะ เออบากอบ้วง ถ้ามาจากการนาคอส นาคอสได้ดีอยู่นะ เอาจริงๆที่เล่นด้วย <coughs> อาจจะไม่สบายนะจ๊ะ อ่า ตีจากสเลเยอร์ แล้วก็มาช่วยเพื่อน อ่า ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตายไหม ตายจ้า ต้อง ตีไปเลยสิจ้า แค่กลับบ้านไปจ้า อ่า เราก็จะเอา บับบูนะจ๊ะ ซึ่งบัตเตอร์ไฟก็ให้เราเพราะบัตเตอร์ไฟนางไม่ได้ใช้ ตี ตีไปแบบไม่มีมานานะจ๊ะ แล้วคือว่า อีนี่มาแย่งฉัน มานาก็เต็มหลอด ว่าสักหน่อยเหอะ มาแย่งทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ แล้วนางก็กลับบ้านนะจ๊ะ วาร์ปกลับบ้านงงมาก ควรที่เป็นฉันที่ฉัน ฉันต้องวาร์ปกลับบ้านเพราะฉันมานาหมดตูดจ้า ฉันก็ งง ยืนงงอยู่ ว่ามาแย่งเอ๊ะ แย่งเรากลับบ้านเพื่อ เอามาช่วยเพื่อนก่อน แล้วก็มา เคลียร์ร่างนะจ๊ะ อ๋อ ป้อมนางก็เหลือไม่เยอะแล้ว ป้อมบ้านเราครบถ้วนเลยจ้า โอ้ นางเก่งอยู่ก็ชมนางหน่อย เออ อุตส่าห์แย่ง บับบูเราไปได้ เออนะ มาชมนางหน่อย เออ เก่งจังเลยค่ะ อ่า มาลาดเขาหน่อย <laughs> นิสัยไม่ดีมากเลยอะเราอะ เออ เราไม่ได้ลานะ เราก็ดันเลนนะ แล้วก็แบบเออ เห็นเพื่อนตกทุกข์ได้ยากเราก็มาช่วย <coughs> อ่ะ จบจบจบ ไม่มีใครมาจบ เราก็ยังไม่จบ ไม่กล้าจบ เออ นี่ไง บาบูเรา ฉันก็จะเอาบาบูแหละจ้ะ เอาให้สมใจอยากเลย อ่ะ ไป ไป ไปจบไหม จบไหม จบ จบไหม โอ้ย แล้วก็ไปแย่งร้านเขาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ชีวิตนี้ฉันมีแต่ลาเดเจเนอรี่นะจ๊ะ แตกไหมแตกไหมแตก อ้าว ยืนหน่อย อ้าว จะจบไหม โหย อย่าว่านางนางก็เก่งอยู่นะ นางเอชเลยนะ เอช เย้ ฉันก็กลับบ้าน ฉันก็ยืนงงจ้า ยืนงง ให้นางตีไปนะจ๊ะ ให้นาง ให้นาง เอาป้อมแตกละจ้า และคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือ คือ คือฉันค่ะ โอ้ย พบกันใหม่นะจ๊ะ บาย